ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับของนักล่าสายอีสานของไทเฮาเนาะ บ่ว่าสิเป็นอยู่ในเมืองไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของไทเฮาที่ติดตาม นักล่าสายอีสานมาโดยตลอด มื้อนี้ก็เฮามาเกาะติดสถานการณ์ งานไหว้พระธาตุยาคูคือเป็น ตอนนี้ก็คืออยู่ในระหว่าง จะเดินทางขึ้นไป นำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อ สรงพระธาตุ ยาคูตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ของเฮาที่จะมีขึ้นในวันที่13คือพิธีเปิด ขั้นตอนนี้ผมกะจะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปติดตามการนำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นั่นคือพิกัดของเฮาก็คือ ถ้ำใหญ่ ซึ่งถ้ำใหญ่เนี่ยอยู่ในเขตการปกครองของ ตำบลนาทันอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ได้รับการสนับสนุนจากทีมงานออฟโรด ฟูต้ม กาฬสินธุ์ของเฮาเนาะครับเนาะ แล้วก็ร่วมกับท่านผู้นำ ทั้งพ่อบ้านพ่อเมืองเพิ่นท่านนายอำเภอ ครับพี่น้องครับ โอ้ยหนทางฮารุโหดอย่างมากเลยครับ นี่แหละครับ แรงศรัทธา ของเจ้าเนาะแม้จะไกลหรือธุรกันดารแค่ไหนก็ไปได้ หนทางฮารุโหดอย่างมากเลยนะ ครับตอนนี้ก็ คงจะพัก ถ่ายอีกขั้นหนึ่งเนาะครับเนาะเห็นว่ามีปัญหาอุปสรรคด้านเครื่องยนต์นะครับ
คันสีฟ้าครับคันสีฟ้า
ครับตอนนี้เขาก็ใช้วิธีการเดินด้วยเท้านะครับเนาะ
เนี่ยตีกับหินใช่ไหม เหรอ ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ผมก็อยู่กับท่านนายกเทศมนตรี
ครับผม
ตำบลนาทันของเฮาซึ่งเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบเนาะท่านนายกเนาะ
มันเคยเดินไม่เป็นไรนี่
เพิ่นก็ ร่วมมาลุย นี่คือศรัทธาเนาะท่านนายกเนาะ
ครับ
เพื่อนำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์
ไปสง
แม่นพระธาตุยาคู
พระธาตุยาคู เอาครับพ่อแม่พี่น้อง กะเหลือ จะถึงเป้าหมายอีกประมาณ500 เมตรเนาะครับเนาะ ครับพ่อแม่พี่น้องกะแต่เฮากะมาถึงจุดหมายเนาะครับเนาะ ผมกะบ่น่าเชื่อว่าจะมีวัดหรือว่าสำนักสงฆ์อยู่กลางป่ากลางเขาเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮากะมาในกับทีมงาน ภูตมเนาะครับเนาะ
ครับผม
ออฟโรดเพิ่นก็โอ้สุดยอดเลยครับ
ออฟโรดภูตมกาฬสินธุ์
ภูตมกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ โอ้สุดยอดเลยครับเพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญ โอ้สุดยอดวันนี้ผมก็เพิ่งได้ขึ้นออฟโรดครั้งแรกเลย
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา ผลไม้ก็หวานดี
ครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง สถานที่หรือบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ณถ้ำใหญ่เนาะครับเนาะ ขึ้นเข้าสู่พิธีการนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ กลับไปเพื่อจะเอาไปสมทบ
ขันเขาลงเด้อเอาขันเพิ่นขันรอ
พระธาตุยาคูครับเนาะ
มาเนทีปีระเทจคาเมตรุวนาคาเนเทวตุมเกเตภูมาเจตันติเทวาตลวะสวะยิตเมยาคาคันทปนาคา ติทันตาสันติเกยมุนิวรวจนังสะตโวเวสุ
อิมัง
อุทธกังวรัง
อุทกังวรัง
ปาริสุทธัง
ปาริสุทธัง
อธิฐามิ นะครับ เอามาใส่คนโททีนี้ก็นำขันนี้ขึ้นไปให้พระคุณเจ้าได้ประพรมให้พวกเรา
บ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งบ่อน้ำตรงนี้ ตั้งอยู่เขตรับผิดชอบของตำบลนาทันอำเภอขะม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ
ทุบจะเลยทุบสนิทเลยจ้ะ
พี่น้อง ทีมงานออฟโรดของภูตมนะครับเนาะ
ภูต้ม4 คูณ
ภูตม4 คูณ 4 กาฬสินธุ์ เพิ่นครับ
กินข้าวปลา
โอ้มากินข้าวปลากัน นี่ครับ
แซ่บเลย แซ่บเลยครับ
ข้าวหมูก็มีนะเนี่ย
โอ้โห ดูรู้สึกแล้วจะหิวอยู่เรื่อยนี่ครับ
ยิ้มเลยดิ
ไปเบิ้ง ถ้ำทอง
มีออกแสงเป็นจุดๆ เป็นเม็ดเม็ดทองทอง
ผมว่าตรงนี้แหละแท้แหละครับ นี่เข้าไปข้างในในเงาเป็นบอกมันนะ
นี่ก็ ชาวบ้าน เขาเจ้าเรียกว่าถ้ำทองนะครับเนาะ จากการที่ผมไป เบิ่งแล้วไปอันนั้นแล้วจะรู้สึกว่าเป็นประกาย ออกระยิบระยับคือยังไอ้สี ผมก็ บ่กล้าที่จะตัดสินใจเนาะครับเนาะว่ามันเป็นหยังกันแน่ คำนี้ก็ ชาวบ้าน เขาเจ้าเรียกว่าถ้ำทองนะครับเนาะ พิธี นำน้ำอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ถ้ำใหญ่ ของแต่เฮากะ คงจะเสร็จสิ้นเพียงแค่นี้
ขึ้นมาอีกเด้บ่ถึกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ปูหิน
ดูหิน
ปูหิน
มันตัวเป็นตัวใหญ่แท้
พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไป เก็บดอกกระเจียวป่าเนาะครับเนาะ
มาลวกกินสิท้ายลงให้เบิ่ง
โอ้โห กระเจียวป่าโอ้โห
ดอกกระเจียว
ครับตอนนี้ก็ลงมาจากเขาแล้วนะครับเนาะ ก็ ผมก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีครับ ย่างลงมาแล้ว มีผู้ให้การต้อนรับบักอย่างดีนะครับ มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ บ้านสร้างแค่ตำบลนาทันอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ มองจุดรวมพลนะครับ จากการเดินเท้าเนี่ยผมว่าประมาณ ไม่น่าจะเกิน8 กิโลเมตร